สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะอีฉันน่ะก็จะมีของดีๆมาให้ทุกคนได้เล่นกันอีกแล้ว หลังจากที่คราวที่แล้วอีฉันได้นำเสนอรีวิวการใช้ Huawei Mate สิบจุดสี่ ไปเรียบร้อยแล้ว และคราวนี้อีฉันก็ได้ของใหม่มาอีกแล้วนะคะ ที่จะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ตัวนี้ก็คือ Huawei Mate สิบเอ็ด เลยค่ะท่านผู้ชม ดูนี่ค่ะ ดิฉันเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกัน แต่ก่อนอื่นดิฉันก็ต้องบอกก่อนว่าคุณ Huawei Mate สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ เขาก็จะแถมสินค้ามากมายมาในกล่องเลย ในราคาเพียงแค่ เอ็ด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมถ้าเกิดใส่รหัสของเราก็จะได้ลดอีก หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็ได้ของแถมมากมาย เรามาดูของแถมชิ้นแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชม โอ้ my god ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวปากกา Huawei M Pencil นั่นเอง โอ้คุณพระสวยมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งตัว แล้วเราก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะคะ อุ้ย ตัวนี้ก็คือเคสค่ะ เป็นเคสแบบดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นดิฉันขอแกะของแถมก่อนดีกว่านะคะ ของแถมอันดับแรกของเราก็คือคุณเคสนั่นเอง ฮ่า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  มาดูเคสกันนะคะ โอ้ my god โอ้ ดูสิคะท่านผู้ชม เป็นเคสแบบไหนนะ อืม แล้วมันแกะยังไงอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ ต้องแกะอย่างนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่คือเคส โอ้ เคสเขาอ่ะจะเป็นลายหนังสวยมากเลย ถ้าทุกคนส่องกับไฟนะคะ จะเห็นได้เลยว่า เขาจะเป็นออกเป็นแนวหนัง สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูตัว pad ข้างในกันนะคะ ว่า keypad ข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ย เป็นแบบ full เลยนะคะ เป็น pad แบบเต็มเลย พิมพ์ได้เหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วไปเลย โอ้ย ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าซื้อแยกเนี่ยคงจะแพงมากเลย แต่อันเนี้ยเขาก็แถมออกมาให้กับชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะ ตัวที่สอง เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณไปดู เขาเรียกว่า M Pencil นั่นเอง ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะกรีดก่อน ต้องขอบคุณคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ คุณสปอนเซอร์ของเราให้กรีดค่ะ อ้าว กล่องขาดเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> คุณพระกล่องขาด แย่ละ ดิฉันจะโดนปรับไหมคะเนี่ย อ่ะ มีกล่องขาดนะคะ ขอโทษนะคะ คุณเจ้าของคะ คุณเจ้าของหัวเว่ยกล่องขาด ขอโทษนะคะ อึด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  เอาเป็นว่าดิฉันก็จะกรีดตัวคุณ M Pencil ออกมานะคะ ตัวนี้นะคะ ดิฉันจะพอสก่อนนะคะ และนี่ก็คือ M Pencil ของเรานะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันจะแกะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะ นี่ M Pencil ข้างในก็จะมาพร้อมกล่องตัวนี้ ในกล่องตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น manual manual ที่เราอ่าน กันทุกวันนะคะ ทุกคืนนะคะ ที่เขาแถมมาเป็นทั้งภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอื่นก็มีในนี้ด้วย แล้วก็ตัว M Pencil คือตัวนี้ค่ะนี่ แล้วภายใน M Pencil มีอะไรมาให้บ้างนะ โอ้หมอตัวนี้ค่ะเขาจะมีหัวปากกามาให้เราสองหัว แถมมาในกล่องเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ แล้วก็เป็นตัว M Pencil ตัวนี้ โอ้ยปากกาจับถนัดมือมากเลย ใหญ่ยิ่งกว่าดินสอนะคะโอ้ใหญ่ยาวราวสัตว์ป่ากันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้นะคะ เอ๊ะ มันจะมีสายชาร์จไหมนะ สายชาร์จ สายชาร์จอยู่ที่ใด สายชาร์จหาไม่เจอนะคะท่านผู้ชม ปกติเขาจะมีสายชาร์จอยู่ข้างในนี้ ติ๊ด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  ไม่เป็นไรนะคะ น่าจะมีสายชาร์จอยู่ข้างในนะ อุ๊ย มีเสียงเด็กหัวเราะด้วยนะคะท่านผู้ชม ดิฉันได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ แล้วก็จากนั้นนะคะเราจะไปดูตัวเครื่องกันค่ะ ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะท่านผู้ชม และนี่ก็คือไฮไลท์ของเรา ก็คือคุณ Huawei MatePad สิบเอ็ด อุ้ยสวยมาก นี่สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นสีทอง pink gold แล้วก็มีให้เราแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดฟรีด้วยนะคะ นี่ข้างในนี้เขาจะเขียนว่า how to find app สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปได้สำหรับกรณีที่เราไม่มี Google นะคะ เราก็ใช้คุณคุณหัวเว่ยเนี่ยค่ะแอปพลิเคชันได้ แล้วเราก็จะมาดึงออกมากันเลย วิ่ง นี่โอ้ย สวยมาก สวยมากๆอ่ะ เราจะได้เป็นสีฟ้านะคะท่านผู้ชม ดูสิความเงาและตัวเคลือบของเขาอ่ะ ไม่มีรอยนิ้วมือติดเลย แสดงว่าตัวเครื่องอ่ะทำได้ดีมากๆนะคะ ขนาดหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ น่าจะมีความคมชัดสูงมากเลยค่ะ โอ้ my god อืม นี่ค่ะ ภาพคมชัดมากเลย แต่เดี๋ยวดิฉันนะคะ ก็จะเอามาใส่กับคุณเคสนะคะว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า นี่ เดี๋ยวใส่เข้าไปในเคสนี้นะคะท่านผู้ชม โอ้ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ อ๋อ มันเป็นเคสแม่เหล็ก มันไม่ใช่เคสแบบคลุม แต่มันคือเคสแม่เหล็กนะคะท่านผู้ชม สามารถติดไปกับตัวเครื่องได้เลยหรือเปล่านะ ไม่ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ก็ได้ค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเราติดกับนี่ มันเป็นเคสที่ติดกับตัวเครื่องเรียบร้อยแล้ว เหมือนโน้ตบุ๊กเลย สวยมากนะคะท่านผู้ชม แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับของมันได้ถึง สอง ระดับนะคะ นี่ แบบนี้คือเอน แบบนี้คือตั้ง เอน ตั้ง เอน ตั้ง โอเคค่ะ เอนตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา เข้าไปดูข้างในกันเลย ว่ามีอะไรบ้างเลย ดิฉันก็ไม่ได้ใส่รหัสไว้นะคะ อืม นี่ค่ะ อุ๊ย หน้าจอสวยมาก หน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นหน้าจอแบบ สวยมากๆ แล้วก็สามารถที่จะเขาเขาเคลมว่าแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงในการเล่นปกตินะคะ โอ้ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยในราคา หนึ่งหมื่นเก้า เออ หนึ่งหมื่นห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นอกจากนี้แล้วยังรองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะคะโอ้ยคุ้ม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  ใครที่มี Wi-Fi ระดับ หก เนี่ยสามารถใช้ได้เลย ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบปฏิบัติการเป็นแบบ Snapdragon หกแปดหกห้า นะคะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเขาดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้ในหลายรูปแบบเลยทีเดียว นอกจากนี้แล้วนะคะ เขาจะสามารถเชื่อมต่อไปได้ ทีนี้เราจะลองเราจะลองเข้ามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ มีความรวดเร็วไวมากเลย แล้วในนี้เขาก็จะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆมาให้มากมาย นี่คะ ใครที่สามารถก็จะเข้าไปที่ Huawei Gallery นะคะ ซึ่งจะมีตัวแอปพลิเคชันทั้ง ไลน์ ทั้งแอปพลิเคชันการเงินหมอพร้อมก็มีนะคะท่านผู้ชม แล้วรวมถึงเป๋าตังก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับตัวคุณปากกา M Pencil นะคะท่านผู้ชม ตัวเนี้ยเขาจะมีแบบแปลก ซึ่งมันไม่เหมือนกับของตัว สิบจุดสี่ ตรงที่ว่า สิบจุดสี่ มันจะมีสายเชื่อมต่อให้เข้ากับตัวเครื่องเพื่อชาร์จแบต แต่ตัวนี้นะคะของเขาสามารถที่จะชาร์จอัตโนมัติได้เลย ผ่านการแปะไว้บนนี้ค่ะท่านผู้ชมนี่ พอแปะเสร็จปั๊บเขาจะขึ้นเลยนะคะว่า M Pencil กำลังชาร์จอยู่ ใช้เวลาชาร์จแป๊บเดียวเองนะคะท่านผู้ชม แล้วทีนี้เวลาเราจะใช้เราก็สามารถที่จะใช้ตัวคุณปากกาในการที่จะกดเข้าไปในแอปพลิเคชันต่างๆได้มากมายเลยทีเดียวเชียว โอ้คุณภาพของเขาดีจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม นอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีให้เลือกธีมต่างๆมากมายของหัวเว่ยให้เราสามารถที่จะเลือกใช้ธีมตามใจชอบเลยอีกมากมาย แล้วก็ไปโหลดมาใช้ได้เลยเห็นไหมคะ นี่ นี่เราก็จะใช้ธีมนี่เห็นไหมสวยมากเลยนะคะ ส่วนคีย์บอร์ดนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเข้าไปพิมพ์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะใช้ Petal Search ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวของ Google จี เอ็ม เอส นะคะ แต่ก็สามารถที่จะใช้ Petal Search ในการที่จะมา search หาข้อมูลแทนคุณ Google ได้ค่ะ นี่ค่ะมันก็จะขึ้นมาเหมือนกันเลย ในนี้นะคะ นี่เข้ามาเขาเขาใช้เราอัปเดตแต่เราไม่อัปเดตหรอกเพราะว่าเรายังไม่อยากอัปเดตตอนนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะมาพิมพ์อย่างนี้ นี่ อ่าก็จะมีวิธีการใช้งานของมันอยู่ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้นะคะ ง่ายๆเพียงปลายนิ้วของเรา พิมพ์เข้าไปเลย นี่นี่เป็นภาษาไทยเลยนะคะเนี่ย สมมุติสมมุติว่าเราจะพิมพ์คำว่า Angel Review Angel Review Enter ก็จะเข้าไปใช้งานได้เลยทันเดียวเชียว นี่ค่ะ ก็จะเข้ามาพิมพ์ได้ง่ายๆเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าใช้งานไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลองเล่นกันดู แต่ก่อนอื่นนะอย่าลืมชาร์จตัวคุณปากกาไว้นะคะ เขามีแม่เหล็กดูดที่แบบดีมากเลย นี่ดังกึบเลยแล้วก็ชาร์จทันทีอัตโนมัติ สุดยอดจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ค่ะ นี่คือ unbox ของเราทั้งหมด แต่ว่าดิฉันต้องขอเวลาไปเล่นดูก่อนนะคะว่าเราอะจะใช้เวลาได้ สิบสอง ชั่วโมงจริงหรือเปล่า ต้องให้เวลาดิฉันไปเล่นดูสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวฉันจะมาบอกใหม่ วันนี้นะคะก็เป็นการ unbox นะคะ ของคุณ Huawei MatePad สิบเอ็ด บอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้อุปกรณ์ครบครันเลย นี่เสมือนคุณพิมพ์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องเลยทีเดียวเชียว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเคส แล้วก็คุณปากกา M Pencil นะคะ ช่วงนี้นะคะ รีบไปซื้อหามาใช้กัน เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ เอาเป็นว่าเราจะ unbox กันแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คราวหน้าหลังจากใช้ไปแล้วสักเดือนหนึ่งนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ใช่สวยจังเลย สวยจังเลยนะ กล่องก็สวย แต่ว่าเก็บกล่องไว้นะคะ เผื่อไปขายต่อได้นะ <laughs>